แนวโน้มราคาปุ๋ย ข่าวดีกระทรวงพาณิชย์ ปุ๋ยเคมีปรับลดราคาลง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยเพียงพอไม่ขาดแคลน เรามาติดตามข่าวสารสถานการณ์ราคาปุ๋ยกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีข่าวดีมาแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้รับทราบ ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับแจ้งในส่วนของแนวโน้มราคาปุ๋ยเคมี ซึ่งปรับราคาลงนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีเพียงพอนะครับต่อความต้องการซื้อของพี่น้องเกษตรกรอีกด้วยนั่นเองครับ ร้อยตรีจักรายอดมณีนะครับรองอธิการบดีกรมการค้าภายใน ซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่านะครับได้นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานการณ์สินค้าราคาปุ๋ยเคมีนะครับที่คลังสินค้าของบริษัทเจียไตจำกัด ณ อำเภอบางไทรนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งเป็นคลังเก็บสินค้าปุ๋ยเคมีขนาดใหญ่นะครับ โดยจากการสำรวจนะครับพบว่ามีปริมาณปุ๋ยเคมีนะครับเป็นจำนวนมาก และทางบริษัทนะครับยืนยันว่าจะมีการนำเข้าปุ๋ยเคมีเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งนะครับมีแผนนำเข้ามาจากบริษัทซามบิก ซึ่งเป็นผู้ผลิตปุ๋ยเคมีรายใหญ่นะครับของทางซาอุดิอาระเบีย จากการติดตามสถานการณ์นะครับและการลงพื้นที่สำรวจในครั้งนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าปัญหาปุ๋ยเคมีขาดแคลนนะครับจะไม่เกิดขึ้น และมีปริมาณปุ๋ยนะครับที่เพียงพอต่อความต้องการการใช้ปุ๋ยของเกษตรกร ที่อยู่ในช่วงฤดูการเพาะปลูกนะครับหรือการเตรียมที่จะเพาะปลูกในรอบถัดไป ดังนั้นนะครับขอให้ทางเกษตรกรนะครับเบาใจได้เลยนะครับ ร้อยตรีจักรายอดมณีนะครับได้กล่าวว่าสำหรับสถานการณ์ราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมี แม้ราคายังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะครับซึ่งเป็นไปตามราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลก เพราะวัตถุดิบแม่ปุ๋ยนะครับทำมาจากก๊าซธรรมชาติ แต่ในขณะนี้นะครับพบว่าราคาปุ๋ยได้ปรับลดลงมาจากช่วงกลางปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ โดยปุ๋ยยูเรียนะครับซึ่งเกษตรกรใช้กันมากที่สุด ราคาได้ปรับลดลงมาแล้วนะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามราคาปุ๋ยตลาดโลกนะครับที่ปรับตัวลดลงมา ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์นะครับก็จะติดตามในส่วนของการตรวจสอบนะครับสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป และจะได้กำชับนะครับให้จำหน่ายในส่วนของราคาที่สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงอีกด้วยนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ